โอ้โหฟาดเรียบ เกมนี้เราจะลอง emblem นี้กันนะทุกคน แบบเจ็ดดำสีส้มครับ status บวก เอช พี หนึ่งร้อยเจ็ด บวก Attack ประมาณสิบหน่วย ลองดูลองดูทุกคน ไปสไตล์แบบเจ็ดดำ โอ้ my god ตัวตึงเลยสองคนเนี่ย ไป let's go อาเลตตะโก อ่ะเดี๋ยวจะหาว่ากูใจร้ายอีก ไปไปเอาให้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  ยาย โอ้โห โอ้โห คือไม่กล้าให้ดังกันเลย เดี๋ยวนี้โอ้ใจร้ายกันเหลือเกิน คงคลิปไม่เล่นกันแล้ว กระทืบกันอย่างเดียว จริง คนก่อนคลิปค่อยว่ากัน <laughs> โอ้คลิปน่าจะเกลี้ยงแล้วอ่ะ เฮ้ยผมว่าสายนี้ก็ดีนะเนี่ย สัมผัสได้ถึงการลด cooldown สี่เปอร์เซ็นต์ เออสัมผัสได้ถึงการลด cooldown สี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่ามันจะมีผลตอนเวลสิบเอ็ด เออเวลสิบสาม จริงๆเวลสิบสามจะเห็นผลกว่า ยากเลยฮะ ตอนนี้ไม่ได้ดังสักครั้งเลย เดี๋ยวดูก่อนปากคือใคร เอ็กโคกะ ผมจำคนเล่นคนนี้ได้อยู่นะ สนใจหันไปสวนไหมครับ โอ้ปิกาจูดังยี่สิบแปดเลยเหรอ อ้าสวย <laughs> ไม่ยอมตายคนเดียวหรอกแน่เพื่อน <laughs> ลองเล่นแล้วติดใจเออนั่นเดระวังนะภูคุลินยอดนักล่าจิตวิญญาณจะเข้าสิงจริง มาละมาละถ้าถ้ามีถ้ามีจำคีกอะครับเอ็มเอ็มดำเราจะได้ใช้งานเต็มที่ นี่ไง โอ้ทุกคนสังเกตป่ะทุกคนสังเกตป่ะ แม่งเอ้ยสโนว์ฟ็อกมันดีจริงๆ <laughs> พาสซีฟมันทำให้เป็นอมตะแล้วหายตัวด้วยแบบ มันทำให้เหมือนอันตรธานหายไปเลยแป๊บหนึ่งแล้วมันเป็นจังหวะที่เราจำคลิกพอดี เนี่ยทุกคนดูนะ เห็นป่ะโอ้โหคูดาวแทบไม่มีอ่ะ โหยากเนี่ย โอ้โห ไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ <laughs> ผมไม่สู้ครับผมสู้ตอนที่ผมสู้ได้ครับตอนไหนผมสู้ไม่ได้ผมไม่สู้ครับ <laughs> ไม่งั้นแตกครับ โอ้แม่งดีจริง นี่ไงแทงแทง ผมว่าโอเคนะโอเคเลยสีดำอ่ะช่วยช่วยได้เยอะอยู่ครับ แต่ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยเห็นผลกับผมเท่าไหร่เพราะว่ามันจะกลายเป็นวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งไปเลย โอ้โหเกินไป ผมไม่สู้ครับผมไม่สู้คนครับผมไม่สู้คนครับ เพราะเกมตอนไหนผมสู้ได้ผมสู้ครับตอนไหนผมสู้ไม่ได้ผมไม่สู้ครับ ผมป๊อตป๊อตขั้นป๊อตขั้นหนักครับ อืมพิกาจูเอาเรื่อง ได้ได้เคิร์ดขอบใจมาก จริงๆถ้าเคิร์ดจะเล่นด้วยเคิร์ดแค่ขอก็ได้นะพี่ไม่ได้ซีเรียสเลยเรื่องเล่นด้วย โอ้โหเกินอ้า เกือบแล้วกู <laughs> เลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ let's go ทุกคนดูทุกคนดู cooldown เด็กนะไอ้ยะแทงโคตรถี่อ่ะ อยู่ตอนนี้กลัวหายูไม่ทันอ่ะ สำคัญคือกลัวหายูไม่ทันนี่แหละ คืออย่างกาเซียเราอาจจะโดนเขากระทืบตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าในไฟเล็กเราไม่มียูนี่คือเราจบเลย มึงจะอยู่เพื่อ เพื่อ เพื่อ กูเห็นแล้วกูเหนื่อย โอ้โหฟาดเรียบ เบรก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 โอเค สวยงาม ปวดหัวเลย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ